เต้ มงคลกิตติ์ เผยมีทีมสังหารอัจฉริยะ ก่อนจะไปติดตามข่าวกัน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม เต้ มงคลกิตติ์ เผยมีทีมสังหารอัจฉริยะ ตั้งใจเก็บให้ได้ก่อนวันที่ 9 พฤษภาคมนี้ ซึ่งหลังจากที่นายอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม เดินทางไปยื่นหนังสือที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง และย้ายจากตำแหน่งเดิมมาประจำสปก.ตร.กับนายตำรวจที่ทำคดีในการเสียชีวิตของดาราสาวอย่างแตงโมนิดานั่นเอง พร้อมทั้งได้เผยคลิปนาทีของการสร้างหลักฐานเท็จลงมือจัดการร่างของแตงโม โดยนายอัจฉริยะได้โชว์ให้ดูชัดๆ ถึงภาพคลิปขโมยร่างของแตงโม เปิดชื่อกุนซือ ชื่อพลตำรวจตรีต่อเต่า โดยทางด้านของนายอัจฉริยะได้ยื่นหนังสือตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง และย้ายจากตำแหน่งเดิมมาประจำที่สปก.ตร.กับนายตำรวจที่ดูแลคดีของน้องแตงโมทั้ง 4 คนด้วยกัน 1. พลตำรวจโทจิรพัฒน์ ภูมิพิจิตร ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1 พลตำรวจตรีวสันต์ เตชะอัครเกษม ผู้บัญชาการสืบสวนตำรวจภูธรภาค 1 พลตำรวจตรีไพศาล วงศ์วัชรมงคล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี พันตำรวจเอกจตุรนต์ อนุรักษ์บัณฑิต ผู้กำกับการสภ.เมืองนนทบุรี โดยนายอัจฉริยะได้เผยชื่อกุนซือคนสำคัญคดีของน้องแตงโม โดยบอกว่าได้เป็นพลตำรวจตรีต่อเต่านั่นเอง พร้อมได้มอบหลักฐานสำคัญให้กับนักข่าว นั่นก็คือภาพนิ่งจากคลิปที่อ้างว่าเป็นนาทีที่ขบวนการสร้างหลักฐานเท็จขโมยร่างของแตงโมไปจัดการ ในคลิปจะเห็นว่ามีใครทำอะไรบ้าง เป็นนาทีที่นำร่างของแตงโมไปจัดการกับใบพัดเรือเพื่อสร้างบาดแผล ทางด้านนายอัจฉริยะได้บอกให้ช่วยกันดูว่าที่คือสถานที่แห่งใด ส่วนที่เป็นคลิปเต็มๆจะเอามาเปิดให้ดูกันในวันที่ 9 พฤษภาคมนี้ ในภาพมีศพของแตงโมอยู่ด้วย แต่เซ็นเซอร์ไว้เผยแพร่ไม่ได้ เพราะวันที่ 9 นี้จะเปิดหมดทุกอย่างอย่างเต็มที่ ซึ่งล่าสุดนายเต้ มงคลกิตติ์ สส.บัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์ ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่า สายข่าวกรองแรงมาก มีทีมล่าสังหารอัจฉริยะก่อนวันที่ 9 พฤษภาคม 65 นี้ ผมทราบว่าทีมไหน ฝากลุงตู่ ผบ.ตร. ผบ.ทบ. ตั้งกำลังคุ้มกันหน่อยนะครับผม พี่อัจเขาเป็นคนดี ผมรับรอง